พระภิกษุชราวัย 94 ปีในพื้นที่ป่าภูเขาของประเทศไทยถูกกล่าวหาว่าเป็นบิดาโดยสายเลือดของเด็กกำพร้าหลายสิบคนที่ท่านเคยเลี้ยงดูมากับมือ ผลการตรวจ DNA ทำให้ทั้งจังหวัดต้องสั่นสะเทือน มุทิตาสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกท่านจากช่อง สุขใจในบั้นปลาย คุณลุงคุณป้าเคยเชื่อไหมว่า ความเมตตาบางครั้งอาจกลายเป็นม่านที่ปกปิดความจริงอันน่าสะพรึงกลัว เคยเป็นไหมว่า สถานที่ที่เราไว้วางใจที่สุดกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณลุงคุณป้าฉุกคิด ขอได้โปรดช่วยแชร์เพื่อให้หลายคนได้ตื่นรู้จากความเชื่อที่มืดบอด และอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อรับฟังเรื่องราวชีวิตธรรมดาแต่เปี่ยมด้วยหัวใจมนุษย์ ท่ามกลางแนวป่าทึบในจังหวัดเชียงราย ที่หมอกเช้าโปรยคล้ายควันธูปแห่งสวรรค์ มีวัดเล็กๆชื่อวัดชัยซ่อนตัวอยู่ในความเงียบสงบ ไม่มีแผนที่ใดระบุชัด ไม่มีป้ายบอกทางริมถนน ผู้คนรู้จักวัดแห่งนี้ผ่านคำบอกเล่าเท่านั้น ดังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลบซ่อนอยู่กลางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ วัดไม่มีซุ้มประตูใหญ่ ไม่มีหลังคากระเบื้องทองคำ มีเพียงเรือนไม้เก่าๆหลังคาสังกะสี พื้นดินแดงปกคลุมด้วยฝุ่นแห่งกาลเวลา แต่ที่แห่งนี้กลับเป็นบ้านของเด็กกำพร้ากว่า 30 ชีวิต วิญญาณน้อยๆที่ถูกทอดทิ้ง ไร้ชื่อ ไร้วันเกิด ได้รับการเลี้ยงดูจากมือที่เหี่ยวย่นของเพียงคนเดียว หลวงพ่อคำเจ้าอาวาสผู้ชรา ผู้คนเล่าขานว่า หลวงพ่อคำอายุ 94 ปี ใช้ชีวิตอย่างสมถะ ฉันเพียงมื้อเดียวต่อวัน กลางคืนนั่งสมาธิใต้ต้นโพธิเก่า ท่านไม่ใช้โทรศัพท์ ไม่ต้องการพัดลม มีเพียงลูกประคำกับคัมภีร์ธรรมเก่าขาดติดตัว สิ่งที่ทำให้ผู้คนเคารพท่านไม่ใช่เพียงวัยชราหรือรูปโฉมสงบ แต่คือการที่ตลอดกว่า 30 ปี ท่านเลี้ยงดูเด็กทุกคนที่ถูกทิ้งหน้าวัดในคืนอันเหน็บหนาว โดยไม่เคยบ่น ไม่เคยปฏิเสธ เด็กทุกคนที่เติบโตในวัดชัยเรียกท่านว่าหลวงพ่อ ด้วยน้ำเสียงที่จริงใจและอ่อนโยน ภาพของพระชราผู้ผอมแห้ง แต่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตานั้นทำให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศส่งข้าวสาร น้ำมัน ผ้าห่ม สมุดหนังสือ และเงินทำบุญมาไม่ขาดสาย พวกเขาเชื่อว่า ในป่าลึกภูเขาสูงแห่งนี้ ยังมีใครคนหนึ่งที่กำลังเงียบๆหว่านเมล็ดแห่งความดีลงบนผืนโลก ด้วยลมหายใจเฮือกสุดท้ายของตนเอง อริสาเป็นนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายสาขาสังคมสงเคราะห์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ท่ามกลางการฝึกงานและหัวข้อวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเด็กกลุ่มเปราะบาง เธอบังเอิญได้อ่านบทความเกี่ยวกับวัดชัยยะ วัดที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าภูเขาเชียงราย ที่มีพระชราผู้เลี้ยงเด็กกำพร้ากว่า 30 ชีวิตมาหลายสิบปี ไม่รู้เพราะอะไร เพียงบทความสั้นๆนั้นกลับทำให้เธอนอนไม่หลับทั้งคืน บางสิ่งบางอย่างในใจเจ็บแปลบขึ้นมา เหมือนเสียงเรียกบางเบาที่ไม่อาจละเลย หลังจากส่งจดหมายแนะนำตัวหลายครั้ง ในที่สุดหลวงพ่อก็ตอบรับ อริสาออกเดินทางจากกรุงเทพโดยรถทัวร์กลางคืน พกเสื้อผ้าไม่กี่ชุด สมุดบันทึกเล่มหนึ่ง และหัวใจที่กระหายสัมผัสความจริงมากกว่าทฤษฎีในตำรา วันแรกๆที่วัดชัย อริสาแทบตั้งตัวไม่ทันกับบรรยากาศอันเงียบสงบของสถานที่นี้ เช้าได้ยินเสียงระฆังวัดดังกังวานในสายหมอก กลางวันมีเพียงเสียงใบไผ่เสียดสีลม ค่ำคืนเด็กๆนั่งล้อมวงสวดมนต์ใต้แสงตะเกียงน้ำมันสีเหลืองนวล ทุกสิ่งที่นี่เป็นไปอย่างเชื่องช้า สงบ ราวกับแยกออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง หลวงพ่อคำต้อนรับเธอด้วยแววตาเมตตาและเสียงพูดที่อบอุ่นไม่มีถ้อยคำมากมายไม่มีความระแวงสงสัยมีเพียงคำเดียวว่าที่นี่ไม่มีแขกมีแต่ผู้ร่วมสร้างบุญร่วมกันอริสรารู้สึกชัดเจนว่าในร่างกายผอมบางนั้นคือชีวิตทั้งชีวิตที่อุทิศเพื่องานแห่งความดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อจังหวะชีวิตเริ่มซึมลึกเข้าทุกลมหายใจอริสาเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจเด็กๆนั้นเรียบร้อยเชื่อฟังมีมารยาทอย่างแทบจะสมบูรณ์แบบแต่ความพร้อมเพรียงในการแสดงออกสายตาที่หลบเลี่ยงทุกครั้งเมื่อถูกถามถึงอดีตหรือคำตอบที่เหมือนกันอย่างน่าประหลาดจากเด็กหลายคน ทั้งหมดนั้นทำให้อริสารู้สึกเหมือนมีม่านบางๆที่มองไม่เห็นอ่อนโยนแต่หนาแน่นปกคลุมทุกอย่างไว้ เธอไม่กล้าสรุปสิ่งใดและไม่กล้าสงสัยใครแต่ในใจของอริสาเมล็ดเล็กๆแห่งความไม่สบายใจก็เริ่มขยับตัวเงียบเชียบเบาราวสายลมแต่ไม่อาจเพิกเฉย วันหนึ่งในตอนเย็นขณะที่อริสาช่วยเด็กๆเช็ดกระดานไม้ไผ่และจัดมุมเรียนหนังสือใต้ชายคาเธอก็สะดุ้งเมื่อจ้องมองใบหน้าของน้องพันเด็กชายวัยราว8 ขวบดวงตาใสโหนกแก้มสูงคางแงแหลมและริมฝีปากที่เม้มแน่นอยู่เสมอทั้งหมดนั้นรวมกันเป็นลักษณะที่คุ้นตาอย่างประหลาดเธอเริ่มมองดูเด็กคนอื่นๆอย่างเงียบๆน้องแดนน้องมะลิน้องนนท์ ลักษณะเฉพาะของแต่ละคนที่ดูไม่เหมือนกันแต่เมื่อมองรวมกันกลับปรากฏบางสิ่งที่คล้ายกันเกินบรรยาย แล้วครั้งหนึ่งขณะนั่งถักเชือกให้เด็กๆเล่นชักเย่ออริสาหลุดปากถามน้องมะลิว่าหนูจำพ่อแม่ได้ไหมลูกเด็กหญิงเงยหน้าขึ้นยิ้มอย่างเชื่อฟังตอบเหมือนกับเด็กคนอื่นๆทุกประการหนูไม่รู้ค่ะหนูถูกเก็บที่หน้าวัดตอนนั้นหนาวมากหนูจำได้แค่เสียงหมาเห่าแล้วหลวงพ่อก็อุ้มหนูเข้าไปคำตอบนี้อริสาได้ยินมาแล้วเกือบ10 ครั้งจากเด็กต่างคนต่างวัยด้วยน้ำเสียงเหมือนกันจนหน้าขนลุก อีกคืนหนึ่งวัดได้ต้อนรับคณะแพทย์อาสาจากจังหวัดพวกเขานำยานมและเสนอจัดตรวจสุขภาพทั่วไปให้เด็กๆหัวหน้าทีมแพทย์ชายร่างเล็กแต่ท่าทีเคร่งขรึมเอ่ยด้วยความสุภาพถ้าเป็นไปได้พวกเราขออนุญาตเก็บเลือดเด็กๆเพื่อตรวจพื้นฐานด้วยครับเป็นแค่ขั้นตอนทั่วไปเพื่อมีเหตุฉุกเฉินในอนาคต ขณะนั้นหลวงพ่อคำกำลังพับจีวรเก่าอยู่ที่ระเบียงท่านเงยหน้าพนมมือน้ำเสียงต่ำลงแต่ยังคงอ่อนโยนดั้งบทสวดอาตมารู้ดีถึงเจตนาดีของคุณหมอแต่เด็กๆเหล่านี้อ่อนแอและได้ผ่านความเจ็บปวดมาแล้วมากพออาตมาไม่อยากให้เขาต้องเจ็บตัวอีกขอโทษด้วยขอปฏิเสธนะโยม ไม่มีใครกล้าแย้งท่านไม่ได้พูดเสียงดังไม่แสดงอารมณ์แต่ในคำพูดของท่านมีความเด็ดขาดที่ทำให้คณะทั้งหมดได้แต่ก้มหน้ารับคำอริสายืนอยู่มุมลานวัดเงียบงันเฝ้ามองทุกอย่างเธอไม่กล้าพูดอะไรแต่ภายในใจเหมือนมีเส้นด้ายบางๆเริ่มร้อยตัวพันรอบหัวใจช้าๆแต่แน่นหนาเป็นความรู้สึกแปลกประหลาดเหมือนยืนอยู่กลางป่าที่งดงามราวความฝันแต่ยิ่งเดินลึกก็ยิ่งหนาวเหน็บและเธอรู้ว่าต้องมีสติให้มากกว่าที่เคย เย็นวันนั้นแดดเชียงรายร้อนจัดราวไฟเผาฟ้าเมฆเหมือนถูกเผาจนหายไปหมดท้องฟ้าโล่งเปล่าจนหน้าหายใจไม่ออกเด็กๆวิ่งไล่จับกันกลางลานจนน้องชนกเด็กชายตัวเล็กแต่อยู่ไม่สุขจู่ๆก็ล้มลงกลางพื้นดินอริสาตกใจวิ่งไปดูเด็กชายหายใจหอบริมฝีปากเขียวคล้ำดวงตาเหม่อลอย โดยไม่รอช้า อริสาและญาติโยมสองคนรีบพาน้องชนกส่งโรงพยาบาลอำเภอที่อยู่ห่างไปกว่า 20 กิโลเมตร บนรถ หลวงพ่อคำก็ตามไปด้วย มือไล่ลูกประคำ สายตาไม่ละไปจากใบหน้าซีดเซียวของเด็ก ในห้องฉุกเฉิน หลังตรวจเลือดอย่างเร่งด่วน หมอสรุปว่า เด็กชายขาดเลือดอย่างรุนแรง ต้องให้เลือดทันที แต่สิ่งที่ทำให้ทีมรักษาทั้งหมดนิ่งไปคือเขามีกรุ๊ปเลือด ABRS ซึ่งหายากมาก ในคลังเลือดไม่มีชนิดที่ตรงกัน หัวหน้าแผนกถามอย่างรวดเร็ว มีญาติไหมครับ ต้องเทียบตัวอย่างทันที อริสามองไปรอบๆ แล้วค่อยๆส่ายหัว ไม่มีค่าเด็กคนนี้เป็นกำพร้า โตมากับวัดตั้งแต่เล็กความเงียบปกคลุม แล้วทันใดนั้น หลวงพ่อคำลุกขึ้นจากเก้าอี้ น้ำเสียงแหบแต่หนักแน่น ถ้าต้องใช้ เอาเลือดของอาตมาก็ได้ หมอชะงัก มองพระชราผู้ร่างผอมบาง ใบหน้าเมตตาที่เต็มไปด้วยริ้วรอย หลวงพ่อท่านอายุมากแล้ว การให้เลือดไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ไม่เป็นไร ท่านตอบ ถ้าเลือดของอาตมาช่วยมันได้ ก็เอาไปเถอะ ด้วยสถานการณ์เร่งด่วน ทีมแพทย์จึงรีบเจาะเลือดหลวงพ่อเพื่อตรวจทันที 15 นาทีต่อมา ผลที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้ทั้งทีมเงียบงัน เลือดของหลวงพ่อไม่เพียงแต่เป็น ABRH แต่ยังเข้ากันได้กับเลือดของน้องชนกอย่างสมบูรณ์ ค่าทุกตัว ปฏิกิริยาทางชีวภาพทุกอย่าง เหมือนกันจนน่าขนลุก พยาบาลสาวคนหนึ่งหลุดปาก หรือว่าเป็นญาติ หมอหัวหน้าไม่ตอบเพียงแค่ยกแว่นขึ้น จ้องเอกสารผลตรวจราวกับกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกินจะเข้าใจในขณะนั้น ภายในห้องถ่ายเลือด เลือดสีแดงเข้มกำลังค่อยๆไหลจากแขนเหี่ยวย่นของพระชราเข้าสู่ร่างน้อยที่อยู่ปลายเส้นชีวิต ฝั่งหนึ่งคือปลายทางของอายุขัย อีกฝั่งคือจุดเริ่มต้นของชีวิตทั้งห้องเงียบสงบ ดั่งกำลังเฝ้าดูบางสิ่งที่แปลกประหลาด แต่กลับทำให้ใครบางคนเริ่มรู้สึกกลัว ไม่ใช่กลัวความตาย แต่คือกลัวในสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เมื่อต้นแง้มของความจริงเริ่มเผยออกมาในรูปลักษณ์ของความตรงกัน ที่เยือกเย็นจับหัวใจ 3 วันหลังจากที่น้องชนกฟื้นตัวและออกจากโรงพยาบาล หัวหน้าแพทย์ผู้ทำหน้าที่ควบคุมการให้เลือดในคืนนั้นก็ยังไม่สามารถสลัดความสงสัยที่เกาะกุมในใจได้เลย เขาเคยผ่านการรักษาฉุกเฉินมาหลายร้อยเคส ตรวจผลเลือดมาหลายพันครั้ง แต่ไม่เคยพบการเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบระหว่างคนที่ไม่ใช่ญาติกันมาก่อนเช่นนี้ ชื่อของหลวงพ่อคำยังคงปรากฏชัดบนใบผลตรวจเลือด เปรียบเทียบกับข้อมูลของเด็กชายที่เขาเพิ่งช่วยชีวิตไว้ ตัวเลขทุกตัวตรงกันอย่างไม่มีข้อผิดพลาด ภายใต้ภาพของความเสียสละและเมตตา กลับฉายแววความเป็นไปได้อีกทางที่สั่นสะเทือนยิ่งกว่า หากไม่ใช่พ่อกับลูก เหตุใดจึงสามารถมีความเหมือนกันถึงในระดับแอนติเจนหายาก เขาตัดสินใจส่งตัวอย่างเลือดไปยังศูนย์วิเคราะห์อิสระในเชียงใหม่ โดยไม่แจ้งให้ใครทราบ 3 วันต่อมา ผลตรวจ DNA กลับมา ไม่มีคำบรรยาย ไม่มีข้อสรุปเลื่อนลอย มีเพียงตัวเลขเรียบง่าย ระบุอัตราความตรงกันระหว่างน้องชนกกับหลวงพ่อ 99.998% ตัวเลขที่สามารถเกิดขึ้นได้เพียงในกรณีของพ่อและลูกโดยสายเลือด เท่านั้น มือของคุณหมอสั่นเทา เขากำแน่นแฟ้มผลตรวจ ความรู้สึกภายในปะทะกันระหว่างความตะลึง ความโกรธและความสงสารที่ไม่มีชื่อเรียก เขาไม่สามารถเก็บความลับนี้ไว้นานกว่านี้ แต่ก็ไม่อาจเปิดเผยอย่างประมาท เพียงพลาดพลั้งนิดเดียว ชื่อเสียงของวัด อนาคตของเด็กๆ และความสงบสุขของทั้งพื้นที่นี้อาจถูกพัดพาเข้าสู่พายุที่ไม่มีทางออก หลังจากผ่านค่ำคืนอันไร้การหลับหลายๆคืนเขาตัดสินใจโทรหาเพื่อนเก่าสันตินักข่าวอิสระสายสืบสวนที่เคยร่วมงานกับสื่อใหญ่ในกรุงเทพสันติไม่ใช่คนที่ใจอ่อนง่ายแต่เมื่อเริ่มลงมือเขาจะไปให้ถึงที่สุดเมื่อฟังเรื่องทั้งหมดสันติเงียบไปนานมากแล้วกล่าวเพียงสั้นๆผมจะขึ้นเชียงรายแต่คราวนี้ผมจะไม่ไปในฐานะนักข่าวเขาวางสายใจพร้อมเผชิญหน้ากับการขุดลึกไปยังเงามืดที่สุดของความจริงพื้นที่ซึ่งบางครั้งความเชื่อคือหน้ากากที่แนบเนียนที่สุดในการปิดบังความลับที่ไม่มีใครกล หาคิดถึง สันติเข้าสู่วัดชัยยะในเช้าวันหนึ่งท่ามกลางสายหมอกหนาที่ปกคลุมถนนดินทางเข้าวัดเขาสวมเสื้อกาวสีพื้นของพุทธศาสนิกชนแสร้งเป็นผู้แสวงบุญมาถวายของและขออยู่ร่วมทำบุญสัก 2-3 วันไม่มีใครสงสัยใบหน้าสงบรอยยิ้มอ่อนคำพูดนอบน้อมทุกอย่างสมบูรณ์แบบราวกับผู้แสวงธรรม หลวงพ่อคำต้อนรับเขาด้วยการพยักหน้าเบาๆและคำพูดคุ้นหูที่นี่ไม่มีแขกมีแต่ผู้ร่วมบุญ ในวันแรกๆสันติเพียงสังเกตการเด็กๆมีมารยาทเรียบร้อยแต่เกือบทุกคนก้มศีรษะโดยไม่รู้ตัวเมื่อเห็นหลวงพ่อแววตาเต็มไปด้วยความเคารพอย่างลึกซึ้งมื้ออาหารเงียบเชียบเสียงสวดมนต์สม่ำเสมอความเป็นระเบียบถึงขั้นคล้ายทหารทุกสิ่งทำให้สันติรู้สึกว่าที่นี่คือกล่องที่ถูกจัดวางมาอย่างประณีตในทุกมุม ในวันที่ 4เขาอ้างว่าจะจัดงานเล็กๆให้เด็กๆเพื่อสร้างโอกาสลงมือเขาซื้อเค้กน้ำผลไม้ขนมข้าวพองสิ่งที่เด็กๆไม่ได้กินมานานลานวัดเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเหมือนงานเทศกาลระหว่างที่เด็กๆกินไปเล่นไปสันติก็เก็บหลอดดูดที่ใช้แล้วแต่ละอันอย่างเงียบๆเขาแยกแต่ละชิ้นใส่ถุงซิปล็อกจดชื่อแต่ละคนกำกับไว้อย่างชัดเจนชื่อที่เขาจำได้จากการสังเกตตลอดหลายวัน คืนนั้นที่ห้องพักในตัวอำเภอเขาวางถุงหลอดทั้งหมดลงบนโต๊ะภายใต้แสงไฟสีเหลืองนวลหลอดเล็กๆเหล่านั้นดูหนักอึ้งราวกับเก็บเสียงกระซิบที่ไม่มีใครกล้าเปล่งออกมาเขาติดต่อเพื่อนเก่าที่ทำงานในห้องแลบ DNA ที่เชียงใหม่ส่งตัวอย่างทั้งหมดไปในเงื่อนไขที่เป็นความลับสูงสุด1 สัปดาห์ต่อมาผลลัพธ์ทยอยส่งกลับมาสันติเปิดแต่ละแฟ้มเอกสารแต่ละหน้ากระดาษคือรอยกรีดลึกลงบนความเชื่ออันเปราะบางเด็กมากกว่า 20 คนแต่ละคนมีกราฟมีผลวิเคราะห์แต่ทุกแฟ้มชี้ไปยังจุดเดียวกันความตรงกันเกิน 99.9% กับ DNA ของหลวงพ่อคำบิดา สันตินั่งนิ่งอยู่กับตัวเลขไร้วิญญาณในใจเขาไม่ใช่ความสงสัยอีกต่อไปแต่มันคือความสะพรึงวิญญาณน้อยๆเหล่านี้ใบหน้าเล็กๆเหล่านั้นล้วนมีสายเลือดเดียวกันและทั้งหมดเติบโตขึ้นภายใต้ชายคาแห่งความเมตตาที่คนทั้งโลกยกย่องว่าวัดแห่งความกรุณา ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นสันติเริ่มย้อนตรวจประวัติวัดจากเอกสารราชการใบอนุญาตศาสนาและข้อมูลกระจัดกระจายที่เก็บไว้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นเขาพบว่าตลอด 25 ปีที่ผ่านมามีผู้หญิงวัยรุ่นจำนวนมากเคยมาพักอาศัยที่วัดชัยยะในสถานะแม่ชีฝึกหัดหรือพุทธศาสนิกชนขอปฏิบัติธรรมเป็นระยะสั้นๆสิ่งที่น่าหวาดหวั่นที่สุดคือผู้หญิงส่วนใหญ่เหล่านั้นมาจากหมู่บ้านยากจนอายุยังน้อยการศึกษาต่ำและไม่มีญาติพี่น้องติดตามมาด้วยและหลังจากไม่กี่เดือนบางคนเพียงไม่กี่สัปดาห์พวกเธอก็จากไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆบางคนถูกบันทึกว่าลาสิกขากลับบ้านบางคนว่าย้ายวัดแต่ทั้งหมดล้วนไม่มีการยืนยันที่แน่ชัด รายชื่อแต่ละคนค่อยๆเลือนรางไปกับฝุ่นในเอกสารเก่า สันติรู้ดีเขาไม่ได้ยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเชื่อกับความสงสัยอีกต่อไปเขาก้าวเข้าสู่ใจกลางของเขาวงกตสถานที่ที่ก้อนอิฐแต่ละก้อนซึ่งใช้สร้างศรัทธากำลังปิดบังบาปเงียบทีละชั้นและเขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าไม่มีที่ว่างให้ถอยอีกแล้ว สันติเสียเวลากว่า2 สัปดาห์เพื่อสืบหาตัวแม่ชีนัชชาหนึ่งในชื่อที่เคยพักอาศัยที่วัดชัยยะเมื่อราว8 ปีก่อนโดยมีบันทึกว่าลาสิกขาด้วยตนเองกลับบ้านต่างจังหวัดแต่เมื่อเขาไปถึงบ้านเก่าที่ระบุไว้ในหมู่บ้านเล็กกแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยาเขาได้รับเพียงการส่ายหน้าจากทุกคนนัชชาเหมือนจะเคยมีนะแต่เขาไปนานแล้วไม่มีใครรู้ว่าไปที่ไหน จนในที่สุดหญิงชราคนหนึ่งกระซิบได้ยินว่าไปอยู่ที่วัดพระธาตุหลังเขาแต่อย่าถามมากเลยเรื่องมันนานแล้ว สันติเสียเวลาอีก3 วันเพื่อไปถึงวัดนั้นเขาไม่โทรบอกล่วงหน้าเพียงยืนเงียบๆหน้าประตูวัดและแล้วเขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งศีรษะยังโกนเสื้อผ้าสีแก่นขนุนเก่ากำลังกวาดลานวัดเมื่อเขาเดินเข้าไปเธอมองเขาอยู่นานไม่ถามไม่หลบเพียงพนมมือก้มศีรษะเบาๆคุณมาจากวัดชัยยะใช่ไหมคะ ในห้องเล็กหลังอุโบสถท่ามกลางเสียงกระดิ่งลมและกลิ่นธูปจางๆแม่ชีนัชชานั่งตรงข้ามกับสันติใบหน้าเธอสงบนิ่งแต่ดวงตายังคงสะท้อนเงาของความหวาดกลัวที่ซ่อนลึกนานมากก่อนเธอจะเริ่มพูดเสียงเบาราวกับบอกตัวเองมากกว่าจะบอกใคร ตอนนั้นฉันอายุแค่20บ้านจนพ่อแม่เสียหมดฉันขอมาบวชที่วัดชัยแรกๆทุกอย่างดีมากเด็กน่ารักหลวงพ่อเงียบขรึมวัดสงบแต่แล้วก็เริ่มมีการสวดมนต์ดึกมีแค่ฉันกับท่านเท่านั้น เธอหยุดมือกำลูกประคำแน่นเหมือนกำลังยึดติดกับขอบเวของความทรงจำ มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านชงช่ายบอกว่าเพื่อทำจิตให้สงบฉันดื่มเข้าไปแล้วทุกอย่างก็เวียนหัวมึนงงฉันจำอะไรแทบไม่ได้ตื่นเช้ามาร่างกายฉันอ่อนแรงเสื้อผ้ายับยุยี่ฉันถามท่านก็แค่ยิ้มบอกว่าร่างกายยังอ่อนยังไม่ชินอากาศบนเขาจากนั้นมันก็เกิดซ้ำอีก นัชชาเสียงสั่นเธอไม่ร้องไห้แต่ใบหน้าเหมือนแตกร้าวเป็นชิ้นๆฉันเคยคิดจะหนีแต่ตอนนั้นถ้าฉันพูดออกไปใครจะเชื่อใครจะเชื่อว่าแม่ชีฝึกหัดคนจนกล้ากล่าวหาพระอาจารย์ผู้เคยช่วยเด็กตั้งหลายสิบชีวิตว่าทำสิ่งผิดบาปฉันเงียบเหมือนคนก่อนหน้าฉันที่ก็เงียบ เธอหันมามองสันติดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธสะสมบางคนเคยพยายามพูดแต่ถูกกล่าวหาว่าใส่ร้ายว่าลบหลู่ศาสนาว่าสร้างกรรมชั่วแล้วพวกเขาก็หายไปส่วนฉันหนีมาอยู่ที่อื่นบวชเองต่างหากแต่ความทรงจำมันไม่ยอมปล่อยเลย สันตินั่งนิ่งเขาไม่แน่ใจว่าตนกำลังฟังคำสารภาพเสียงร้องขอความช่วยเหลือหรือคำฟ้องร้องเขารู้เพียงว่าจากคำเล่าอันเรียบเฉยนี้ความจริงอันน่าสะพรึงกำลังค่อยๆเผยตัวดั่งเงาผีที่รอการเรียกชื่อมานานเกินไปและตอนนี้มันไม่อาจถูกฝังกลบอีกแล้ว ข่าวลือเหมือนลมพิษในฤดูแล้งแพร่กระจายเร็วและลึกจนไม่มีใครห้ามได้เพียง1 สัปดาห์จากเสียงกระซิบหน้าร้านชาในหมู่บ้านจนถึงโพสต์ปริศนาในโซเชียลของชุมชนชื่อวัดชัยกลายเป็นจุดศูนย์กลางของทั้งจังหวัดเชียงรายผู้คนพูดกันว่าเด็กที่วัดไม่ใช่เด็กกำพร้าจริงว่ามีผล DNA ยืนยันว่าหลวงพ่อคำคือพ่อโดยสายเลือดของเด็กมากกว่า20 คน ว่าสถานที่ซึ่งเคยถูกยกให้เป็นศาสนสถานแห่งสันติสุขนั้นกำลังปิดบังความจริงที่ไม่มีใครกล้าคิดถึง และฝูงชนก็เริ่มแห่กันมาตอนแรกแค่ไม่กี่กลุ่มเล็กๆจากหมู่บ้านใกล้เคียงแต่ต่อมาก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นจากทุกทิศทุกทางบ้างเพราะอยากรู้บ้างเพราะโกรธบ้างเพราะผิดหวังบ้างเพียงแค่อยากเห็นกับตาพวกเขาเบียดแน่นบนถนนดินเข้าสู่วัดดวงตาขุ่นมัวโทรศัพท์ยกขึ้นสูงเสียงซุบซิบผสมคำด่าทอหนาแน่นราวกับหมอกเช้าหน้าหนาว หลอกกันมาตั้งหลายปีชายคนหนึ่งตะโกนลั่นฉันเคยแบกข้าวเป็น10 กระสอบมาถวายวัดคิดว่าช่วยให้คนทำความดีสุดท้ายคือช่วยให้เขาเลี้ยงลูกตัวเองใช่ไหม ต้องให้เขาออกมารับผิดชอบหญิงชราร่ำไห้ด้วยความโกรธไม่ควรให้ความเชื่อของประชาชนต้องถูกหาประโยชน์แบบนี้ ประตูวัดปิดแง้มไว้ไม่มีใครกล้าเปิดผู้คนยืนล้อมอยู่เสียงพูดคุยดังไม่หยุดเสียงเรียกชื่อเจ้าอาวาสลอยผ่านคลื่นฝูงชนเป็นระยะแต่ภายในวัดยังคงเงียบงันอย่างสมบูรณ์ จนถึงเที่ยงวันเมื่อแสงแดดแรงจ้าแผดเผาหลังคากระเบื้องเก่าที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำหลวงพ่อคำจึงค่อยๆเดินออกมายังบันไดหน้าวัดท่านยังคงสวมจีวรสีแก่นบวรที่ซีดจางมือถือประคำสายตามองตรงไปยังฝูงชนไม่หวาดกลัวไม่หลบเลี่ยงและไม่พูดอธิบายอะไรแม้แต่น้อย ท่านเพียงยืนอยู่ตรงนั้นเงียบงันและพนมมือไว้กลางอกก้มศีรษะลงลึกริมฝีปากขยับเบาๆราวกับสวดมนต์ที่ไม่มีใครได้ยินแต่ละถ้อยคำเหมือนฝุ่นแห่งกาลเวลาที่ร่วงลงบนบ่าหนักแน่นและไม่อาจปัดออก ผู้คนเฝ้ารอให้ท่านพูดรอคำยอมรับหรืออย่างน้อยก็การปฏิเสธแต่ท่านไม่พูดไม่แก้ตัวไม่แม้แต่จะหลั่งน้ำตาท่านเพียงสวดมนต์ดวงตาเงียบงันดั่งภูเขาหิน และความเงียบนั้นท่ามกลางความโกรธเกรี้ยวที่ปกคลุมกลับยิ่งโหมกระแสแห่งความเดือดดาลในหัวใจของผู้คนให้พลุ่งพล่านยิ่งขึ้นเพราะสำหรับพวกเขาความเงียบนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าคำสารภาพ เช้าตรู่วันถัดมาขณะที่หมอกยังคลุมไหล่เขาเชียงรายและหยดน้ำค้างยังเกาะขอบใบกล้วยหน้าลานวัดรถเจ้าหน้าที่3 คันก็จอดนิ่งหน้าประตูวัดชัยยะไม่มีเสียงหวอไม่มีเครื่องขยายเสียงมีเพียงการปรากฏตัวเงียบๆที่ทำให้อากาศรอบวัดหนักอึ้ง เจ้าหน้าที่จากหน่วยสอบสวนพิเศษก้าวลงจากรถถือหมายจับไว้ในมือข้างเขามีตัวแทนสำนักงานศาสนาจังหวัดตำรวจท้องที่และเจ้าหน้าที่สวัสดิการเด็กอีก2 คนพวกเขาไม่พูดอะไรมากทุกอย่างได้รับการเตรียมการมานานแล้ว ประตูไม้ดังเอียดเบาๆก่อนจะเปิดออกไม่มีใครขวางพวกเขาหลวงพ่อคำกำลังนั่งอยู่ริมระเบียงวัดท่ามกลางเสียงนกร้องและกลิ่นธูปจางๆที่ลอยมากับลมท่านรู้บางทีท่านอาจรู้มาหลายวันแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่อ่านหมายจับน้ำเสียงชัดเจนไม่มีอารมณ์หลวงพ่อเพียงลุกขึ้นเงียบๆท่านไม่ขัดขืนไม่ถามทำไมไม่ขอคำอธิบายท่านพนมมือก้มศีรษะอยู่นานแล้วเงยหน้าขึ้นดวงตายังสว่างอย่างแปลกประหลาดก่อนจะกล่าวคำต่ำชัดเจนดังก้องไปทั่วลานวัดราวเสียงระฆัง อาตมาไม่ได้สร้างบาปอาตมาให้ชีวิต ลานวัดทั้งลานเงียบสนิท บางคนในฝูงชนร้องตะโกนแก้ตัวหลอกลวง แต่ก็มีบางคนที่น้ำตาคลอเบ้าพนมมือมองตามเงาร่างชายชราเดินขึ้นรถหญิงชราผู้หนึ่งพึมพำถ้าท่านผิด แล้วเด็กๆที่ท่านเลี้ยงมาจนเติบโตล่ะ รถเจ้าหน้าที่ค่อยๆเคลื่อนออกจากประตูวัดล้อกลิ้งผ่านดินแดงที่เปื้อนโคลนจากฝนเมื่อคืนสังคมถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว ฝ่ายหนึ่งโกรธแค้นเรียกท่านว่าผู้ทำลายศาสนาในคราบนักบวชอีกฝ่ายยังเชื่อยังรักและยังมองท่านเป็นผู้จุดแสงสว่างให้ชีวิตเด็กที่ถูกทอดทิ้ง และตรงกลางคือเด็กๆเหล่านั้นดวงตายังชื้นมือจับกันแน่นยืนหลบอยู่หลังบานประตูเก่าพวกเขาไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรไม่เข้าใจว่าหมายจับแปลว่าอะไรพวกเขาเพียงรู้ว่าตั้งแต่วันนี้จะไม่มีใครนั่งสวดมนต์บนขั้นหินอีกแล้วไม่มีใครลูบหัวพวกเขาในยามเช้าไม่มีเสียงพระที่คอยเตือนเวลาฝนจะตกและความว่างเปล่านั้นบางทีอาจตามพวกเขาไปตลอดทั้งชีวิตที่เหลือ วันที่หลวงพ่อถูกจับทั้งวัดชัยตกอยู่ในความเงียบที่ประหลาดความเงียบที่ไม่ใช่ความสงบของวัดแต่คือความว่างเปล่าและความสับสนอริสายืนอยู่ข้างระเบียงมองเด็กๆหลบอยู่หลังประตูดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้เธอไม่รู้จะพูดอะไรไม่มีใครสอนเธอว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไร หลวงพ่อจะกลับมาหาพวกหนูไหม บนโซเชียลมีเดียภาพของอริสาถูกแชร์กระจายไปทั่วบางคนกล่าวว่าเธอคือผู้จุดไฟบางคนใส่ร้ายว่าเธอคือเมียพระแม่ของเด็กคนหนึ่งในวัดคำพูดชั่วร้ายเหล่านั้นเหมือนมีดที่กรีดลงบนเกียรติของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีหลายวันที่เธอได้แต่นอนฟุบกับหมอนร้องไห้ไม่ออกเพราะบางครั้งคำกล่าวหาที่ไม่จริงเจ็บยิ่งกว่าความจริง รัฐบาลเข้ามาจัดการอย่างรวดเร็วรายชื่อเด็กกว่า30คนถูกรวบรวมเสร็จภายในวันเดียวทุกคนไม่มีสูติบัตรถูกต้องตามกฎหมายเอกสารปลอมที่เคยช่วยให้เด็กได้เรียนหนังสือได้รับการรักษาบัดนี้กลายเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีศูนย์สงเคราะห์ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ได้รับมอบหมายให้รับดูแลเด็กทั้งหมดรถบัสสีขาว3คันจอดหน้าวัด เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เรียกชื่อเด็กทีละคนแต่ละคนแบกกระเป๋าใบเล็กมีเสื้อผ้า2-3ชุดหนังสือ1เล่มตุ๊กตาตัวหนึ่งเสื้อของหลวงพ่อที่เคยปะให้ด้วยมือของท่าน เด็กๆไม่มีใครร้องให้เสียงดังแต่ในดวงตาของพวกเขาเหมือนประตูเล็กๆที่ถูกลมแรงพัดกระหน่ำสั่นไหวและว่างเปล่าพวกเขายังคงจับมืออริสาไว้แน่นน้องนนท์มองเธอเสียงสั่นครูไปกับพวกหนูได้ไหมที่นั่นมีสวดมนต์ไหมมีใครปลุกพวกหนูตอนเช้าไหม อริสาไม่ตอบทันทีแต่เมื่อเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ถามเธอว่าอยากร่วมเป็นผู้ดูแลอาสาหรือไม่เธอก็เพียงพยักหน้าเงียบๆไม่ใช่เพราะหน้าที่ไม่ใช่เพราะต้องการพิสูจน์อะไรแต่เพราะเธอทนไม่ได้เธอไม่อาจปล่อยให้เด็กๆเดินทางไปสู่ที่แปลกหน้าด้วยสายตาหวาดกลัวและหัวใจที่ถูกถอนราก วันที่รถคันนั้นแล่นออกจากวัดชัยท้องฟ้าเชียงรายขมุกขมัวอย่างประหลาดเบื้องหลังหน้าต่างมัวหม่นอริสานั่งท้ายสุดของรถมือจับมือน้องชนกเด็กชายที่เคยล้มลงในลานวัดวันนั้นเบื้องหลังคือเงาไม้โพหลังคากระเบื้องที่ผุพังกลิ่นธูปที่ยังติดปลายจีวรเก่าเบื้องหน้าคือเชียงใหม่เมืองที่ไม่เคยสัญญาอะไรแต่บัดนี้คือสถานที่ที่อริสาฝากหัวใจไว้ทั้งหมด ที่ศูนย์สงเคราะห์เด็กๆค่อยๆคุ้นกับห้องเรียนใหม่เพื่อนใหม่แต่ในยามค่ำพวกเขายังหันมาถามเบาๆหลวงพ่อผิดจริงหรือเปล่าครูแล้วยังมีใครรักพวกหนูอยู่ไหมอริสาลูบหัวพวกเขากระซิบว่าครูไม่รู้ว่าหลวงพ่อทำผิดอะไรแต่ครูรู้ความรักของลูกยังควรค่าที่จะถนอมไว้เสมอ และจากวินาทีนั้น อริสาก็ไม่ใช่แค่นักศึกษาฝึกงานอีกต่อไป เธอกลายเป็นครูคนแรกที่เริ่มต้นบทใหม่ให้ชีวิตของเด็กๆ ที่เคยถูกตราหน้าว่า หลักฐานของบาป เธอเปลี่ยนความเจ็บเป็นการกระทำ เปลี่ยนความเดียวดายเป็นเปลวไฟ และแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความสงสัย ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยน เธอคือคนเดียวที่ไม่ละทิ้งพวกเขาในวันที่ทุกสิ่งพังทลาย และเพราะเหตุนี้แม้จะไม่ใช่แม่ เธอก็เป็นบ้านหลังเดียวของดวงใจที่ยังไม่ทันเติบโต แต่กลับเต็มไปด้วยรอยแผล เรื่องราวของวัดชัยไม่ได้จบลงแค่หมายจับ การสอบสวน หรือขบวนรถที่พาเด็กๆจากไป มันจบลงด้วยความเงียบที่ลึกกว่า ความเงียบที่ทำให้เราต้องย้อนมองตัวเอง และตั้งคำถามว่า เราเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อหรือไม่ เรามีสติพอหรือยังเมื่อเผชิญกับภาพลักษณ์ที่ดูศักดิ์สิทธิ์ เพียงแค่สวมจีวร ไม่ได้แปลว่ามีเมตตา สถานที่ที่แขวนป้ายว่าวัด ก็ไม่เสมอไปว่าจะเป็นประตูสู่ธรรม และเสียงสวดทุกบทก็ไม่ได้เริ่มต้นจากแสงสว่าง หลายครั้ง ความดีถูกใช้เป็นฉากบังหน้าของอำนาจมืดในความเงียบ ความเชื่อถ้าไร้ปัญญาอาจกลายเป็นอาวุธที่หล่อเลี้ยงความชั่วให้เติบโต แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เห็นแสงอีกด้านในเรื่องนี้ หญิงสาวคนหนึ่ง แม้จะถูกกล่าวหา ถูกทำร้ายก็ยังเลือกอยู่เคียงข้าง กลุ่มเด็กน้อย แม้จะเกิดจากความลับก็ยังมีสิทธิ์ได้รับความรักและการปกป้อง และชุมชนหนึ่ง แม้จะถูกทรยศก็ยังเจ็บ ยังกล้าเปล่งเสียง ยังยืนหยัดในความถูกต้อง บทเรียนในเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อพิพากษาใครคนหนึ่ง แต่เพื่อเตือนทั้งสังคมว่า ความดีควรมีขอบเขต ศรัทธาควรมีสติและเหนือสิ่งอื่นใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดไม่ใช่รูปลักษณ์แต่คือการที่เราปฏิบัติต่อผู้ที่อ่อนแอว่า ต่อความจริง และต่อหัวใจของตัวเอง เพราะบางครั้งการเล่าเรื่องออกมาไม่ใช่เพื่อพิพากษา แต่เพื่อเตือนว่า แสงสว่างจะเป็นจริง ต่อเมื่อมันไม่ถูกใช้เพื่อบดบังเงามืด หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณลุงคุณป้าสะท้อนใจ โปรดช่วยแชร์เพื่อให้หลายคนตื่นก่อนจะศรัทธาในเปลือกนอกที่ดูศักดิ์สิทธิ์แต่ปิดบังความจริงอันเจ็บปวด และอย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจในบั้นปลาย เพื่อร่วมเดินทางผ่านเรื่องราวของชีวิตที่เปี่ยมอารมณ์ที่ซึ่งเราจะไม่เพียงรับฟัง แต่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจและรักษาความดีงามไว้ในหัวใจมนุษย์